สองร้อยกล่องพี่น้อง ข้าวเดียวแล้วก็แล้วแล้วไปพี่น้องกลับแล้วบัดนี้ แล้วเรียบร้อย หากินข้าวกินน้ำกัน โอ้ บ่แดดแต่ว่าเอา พี่น้องเด้อ กำลังจะออกบริษัทแล้ว แต่มันห้องดี โอ้เจ้าก็ลาว่าบ่รับ นะพี่น้องมานี่ เรียบร้อยแล้วครับอาหารการกินเฮาพูดล่ะ คือเก่าคือเดิมก้อยได้ ได้ฉายาให้วาวตันใหม่วาวตันคำเขาใหญ่พี่น้อง คำเขาเลยจะมีแห้งมีแห้งเรากิน คำเบลอ จวดพี่น้องปั๊บโอ้ยจะแซ่บครับ สวัสดีครับพี่น้อง ช่างเดช ชาแนลครับผม มื้อนี้ก็ได้มาส่งของคือเก่าแล้วครับมาฮอดบริษัทแล้วกำลังจะเข้า ฟ้ามืดครึ้มพี่น้องมื้อนี้โอ้บรรยากาศดีครับฮอด ตอนแรกก็วันสิแดด อยู่กรุงเทพแดดมาฮอดสระบุรีเพิ่น เป็นคือฝนที่ตกอยู่พุ่นน่ะ หาบัตรแลกข้าวยามก่อน แม่น ไปกับพี่นี่วะ ฮอด บริษัทแล้ว ส่งของครับ
บริษัทอะไรครับ
เอ็น ดี
เอ็น ดี เอ็น ดี ส่งของ
ป้ายรถก็มีรถก็บ่แนมเบิ่งเนาะ นะพี่น้องฮอดแล้ว มาลุ้นกันว่าเขาจะได้ลง หม้องใดมื้อนี้ ท่านฝนบ่ฝนมันคือมืดมาแห้งแต่เนาะบาดนี้เนาะ มันหันคือแดดๆบัดนี้คือมืดบัดโอ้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 พ่อใหญ่นี่เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ ป๊าด
ชะลอได้ไหม
จริงๆเขาลงนี่ก็ได้เด้เนาะ
ตรงไหน ชะลออะไร
โอ้ยรายการนี้ตัวนี้ เหมาะ เดี๋ยว อ่ะเอาลงลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะ ว่าเขาสิมาจะกองมื้อนี้ อ่ะติดตามเราเลยครับผม เอาพี่น้อง พระเดชที่สองนะครับพระเดชแรกบริไทยเพราะว่าเมื่อกี้นี่ หัวหน้าเพิ่นมายืนไก่ก็เลยบ่กล้าถ่าย เอาบัดนี้นี่พระเดชที่สองแล้ว คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มาฮอดแล้ว กำลังสิลง มื้อนี้อยู่ประมาณสามพาเลทคือเก่าพี่น้องมาสองหมื่น สองร้อยกล่อง เมื่อกี้นี่หัวหน้าเพิ่นมายืนเบิ่ง เลยบ่ได้ถ่ายพาเลทแรก โอ้หนักด้วย ไปแน่พี่น้องวันนี้บ่แดด <coughs> มาฮอดบ้านสีแดดบ่แดดพี่น้อง อยู่กรุงเทพแดดเปรี้ยงๆโอ้แฮง คิดง้ออยู่ เพราะว่ามันลงกลางเดินเนี่ย บ่มีฮ่มเด้ ลงกลางข้าง ข้างไอ้ถนน ในบริษัทนี่ละ <coughs> โอ้ย ไม่ถึงบ่เนาะ เสียงชัดบ่เนาะ สองร้อยกล่องพี่น้อง ข้าวเดียวแล้วก็แล้วแล้ว วันนี้อาจจะได้ถ่ายมุมเดียวให้พี่น้องเบิ่ง ว่านุ้ยหม่องตั้งกล้องพี่น้อง มันอยู่ใกล้หม่องย่องไป หม่องหัวหน้าเพิ่นอยู่บ่กล้าย้ายกล้อง เอา ตำนี้ก็เบิ่งไปเถอะเนาะพี่น้อง คนหัวหน้าเพิ่นย่างอยู่ โอ้ คือบ่ บ่ซื้อกัน ไปพาเหรียญที่สอง โอ้ วิ่นย้อนอยู่ดิ เนี่ยพี่น้องพาเหรียญที่สามมานี่ หัวหน้ามาจากตัวต้นเหมือดมัน เพิ่นก็บ่ให้ดอกวะ พาเลทที่สาม สามพาเลทพาเลทที่สี่ พาเลทที่สี่ก็สิ ประมาณ ก็บ่เต็มบ่เต็มบ่เต็มพาเลท พาเลทที่สามเห็นแต่ขาอยู่ หัวหน้าเพิ่นมาซ่อมเบิ่งว่าเกรงใจ ดันมาทั้งหัว ดันมา พอดันทั้งนี้ฝั่งนี้เออ พอแล้ว ไล่นี่ เออพอ เอา พอเดชที่สาม พอเดชที่สี่ก็สิ ได้อยู่ประมาณ เอา ตามไป สี่ ฮะ สี่สุดท้ายแล้ว เฮ็ดไปไหน เยี่ยงอย่างไรน้อบัดเยี่ยงมุม เยี่ยงมุมซะก่อน ไปพุ่น เพราะว่าเขาจะไม่ฟาด โอ้หน้ามืด โอ้เดี๋ยวพี่น้องหน้ามืด กลม โอ้เมื่อยหย่อนเลยพี่น้อง เอา ไปเดี๋ยวชุดไทยแล้วพี่น้องรอติดตามกันเบื้องเลยไปเลยพี่น้องเดี๋ยวก็ จะออกแล้วล่ะ เอาไปพี่น้องกลับแล้วบัดนี้ แล้วเรียบร้อย กินข้าวกินน้ำกัน โอ้ บ่แดดแต่ว่าเอา พี่น้องเด้อ กำลังจะออกบริษัทแล้ว แต่มันห้องดี โอ้เจ้าก็ลาว่าบ่รับ ไป กลับเด้อพี่น้องกลับเด้อแบบนี้ ไปทางขากลับนี่สมุทรสาครไปนี่พี่น้องจากสระบุรีนี่ ทางไกลเติบอยู่ ย่ำไปเบิดอ้อบัด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่น้องรอย่ามกันย่ามหลายๆคนไปเบิดบ่ มาเลยครับ ออกแล้ววันนี้ไป กลับเข้าสู่สมุทรสาครเหมือนเดิม เดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยนเสียเลยพี่น้องบัดนี้ เปียกเบิด จะเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แล้วหัวลงของหันเหี่ยออก ทั้งเปียกทั้งเอา เอาพี่น้อง หาแวะกินข้าวกินน้ำกันครับวันนี้ สิเที่ยงแล้วตัว หิวข้าวแล้ว อันนี้เขาก็เลยมาฮอดแถว ลาดหลุมแก้ว แวะหากินข้าวกันพี่น้อง แวะกินก้อยกินลาบคือเก่านี่แหละร้านเก่าเขานี่แหละ บ่หนีพ้นนี่หรอก แซ่บๆคืออยากก้อย ขมๆพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดมัวดินพี่น้องเป็นคือฝนที่ตกนี่ล่ะ ถ้าบ่ตกวะ เดี๋ยวลงสะพานนี่ไปกับแม่นแล้วพี่น้องหากินข้าวกัน ก่อนเราสิเดินทางต่อ เป็นมั่วๆจังได๋บ่เนาะพี่น้อง กล้องคือบ่แจ้งวะ เดี๋ยวฟ้ามันมืด เอ้าขายบ่เนาะหั่นนี่ คือบ่มีรถจอด เปิดดูเปิดไฟอยู่เปิดไฟอยู่ อืมฮอดแล้วพี่น้อง ร้านเก่าร้านเดิมร้านลุงย่าหม่องเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆจักบาทเนาะ ลาบก้อยซอยแพ ยายเรานั่ง ไปกินของกันพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาฮอดหม่องฮอดบอนแล้ว ร้านเก่าร้านเดิมเฮา กำลังเย็ดแนวอยู่ในกินบ้าน ไป มาโต๊ะเก่าหม่องเก่าเฮานี่ล่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศจักบาทกันนะ ทุ่งนา เอา นะพี่น้องมานี่ เรียบร้อยแล้วครับอาหารการกินเฮาพูดล่ะ คือเก่าคือเดิมก้อยลาบ มา แซ่บๆกันพี่น้องก้อย ร้านเก่า <laughs> ลาบก้อย ออมเอ็นแก้วคือเก่าล่ะพี่น้องมา แซ่บๆครับผม มันอย่างนั้นเว้ย
คือเก่า
อันนี้แซ่บคือเก่าอยู่ รสชาติเดิม
แต่ว่าบุคคล
คุยนี่ใส่ จังผม กินก้อยติดต่อกันแล้ว เพราะว่า มักก้อยมักลาบ เนี่ยเนี่ย ก็เมื่อแต่มันนะ เป็นมืดๆพี่น้อง ได้ฉายาให้วาวตันใหม่วาวตันคำเขาใหญ่พี่น้อง คำเขาเลยแต่มีแห้งมีแห้งเรากิน คำเบลอ จวดพี่น้องปั๊บโอ้ยจะแซ่บครับ โอ้ความเป็นแก้วแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ข้าวเหนียวเนี่ยหน่อย สมกับข้าวเหนียวดอก ความเป็นแก้วนี่สดมือว่างซ้อนได้พี่น้อง ที่จำสูตรเพิ่นไปเฮ็ดอยู่ เพิ่นใช้พริกให้มันเผ็ดๆขมขม ขมหัวมันขมอะไรนะขมแซ่บนะขมนัวนะ กินได้หลาย พอตันแล้วเลยกินข้าวเช้า แล้วสิหิวข้าวแล้วก็ค่อยกิน แล้วก็มาส่งของแต่เช้า มาเป็นสีแดด มาฮอดสระบุรีแล้วโอ้มืดครึ้มวันฝนสิตก ก็บ่ตกคือเก่า กลายเป็นอากาศดี มาพี่น้องมา เฮ้ย เขาติดมือปันไป เล่นขี้ตมนะ ลุงว่าเป็นแก้วพี่น้อง เป็นแก้วผสมเอ่อ ผสมเครื่องในผสมไอ้พวกผักขี้ริ้วเนี่ย แซ่บดีเลยคนเห็ด สุดยอด คำนี้พอแล้ว คำนี้ปิดเลย อืมพี่น้องอุ้ยเมียจ่อย อืม กระเทียมเนี่ย ครับ อิ่มบ่ บ่อิ่มทำอีกนะ พอแล้ว อิ่มอ่ะ โอ้ เขาว่าสองกองอยู่ เอา ผมบอกตั้งอยู่บ่ ว่า เนี่ย อืม อิ่มแล้วพี่น้อง โอ้ สุดยอด แซ่บคือเก่า มายามใดก็แซ่บ ปาดพี่น้อง อิ่มแล้วว่าไง ปล่อยว่ากัน แซ่บคักแซ่บเนี่ยพี่น้อง เขาจะกล่องเขาหากล่อง กินแล้วให้ว่ากันกินก่อน แล้วบ่ได้กินข้าวเช้าบ่เช้า บรรยากาศมื้อนี้ดีมากเลยพี่น้อง อากาศครึ้มๆฝน แต่ว่าบ่ตก อากาศเย็น นั่งกินข้าวก็สบายสบาย ร้านค้าก็ติดกับถนนพอดี แถวลาดหลุมแก้วไว้แล้วพี่น้อง ร้านก้อยร้านนี้แวะกินประจำ ชมบรรยากาศข้างๆ หญ้าหลายๆซื้องัวมาปล่อยจักโตเด้ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณหลายๆแล้วที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ช่องช่างเดช ชาแนลครับ ช่องน้อยๆฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำเนี่ย คนติดตามมาหลายๆไปเลยหรอก พันกว่าคนหนึ่ง อ่ะ คลิปนี้ฝากไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ